พี่น้อง มื้อนี้เห็ดตะไคร้ออก นี่สองดอกพี่น้อง สาม โอ้ย น่าจะออกแต่มื้อวานนี่เนาะจ้ะ นี่ดอกเก่าๆ นี่มันสิออกแต่วานนี่พี่น้อง ออกอ้อมโพนอยู่บ่นี่ นี่ก็แม่น โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่ อุ้ย อุ้ย พี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋วหมานเห็ดตะไคร้ ยายจิ๋วหมานเห็ดตะไคร้จ้า ป๊าด พี่ดอกหนึ่ง อุ้ย หลายดอกอยู่จ้า เอ้า หลุดซ้ำ นี่หลายดอกอยู่จ้า เห็ดตะไคร้งามๆ เห็ดตะไคร้งามๆ หมานอยู่พี่น้อง มื้อนี้หมาน หมาน หมาน ปู่ให้เห็ดตะไคร้พี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋วจะเก็บกองไว้ก่อนเด้อ เก็บกองไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ย เห็ดอย่างอื่นเพิ่นเซาออกแล้วสำหรับฝนนี้ สำหรับฝนนี้จ้า เก็บเห็ดตะไคร้กับยายจิ๋วนะคะ วันนี้ เนี่ย อุ้ย เบิ่งเนี่ย มันสิออกแต่มื้อวานนี่ ดอกเสา โอ้ย แหย่กันอยู่พี่น้อง แหย่กันอยู่จ้า ป๊าด เก็บแม่นข่อยบ่มาเนาะ เก็บแม่นข่อยบ่มามื้อนี้ มึงดู เอ๊ะ หมานหมาน มื้อนี้ปู่ให้หมาน โอ้ สะออนนำข่อยบ่ บานหมด บานหมดพี่น้อง บ่มามื้อเดียว มาซุมื้อก็บ่เห็นเด้ตรงนี้ มาทุกวันยายจิ๋วก็ไม่เจอ แต่วันนี้เว้นวันเดียว ไม่รู้เห็ดมาจากไหน มันบ่เคลียร์ใบตองออกเบิ่งพี่น้อง มาเก็บเห็ดตะไคร้นำกันมานี่ โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้สวยมากเลย กองไว้ก่อนเด้อ กองไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวเรามานับกันว่า วันนี้หมู่นี้หมู่ที่สอง หมู่ที่สองยายจิ๋วสิได้จักดอก ป้า หมานคัก หมานคัก ออกซ่าออกหลากว่าหมู่พี่น้อง นี่เฮาก็ออก จนว่าเห็ดอย่างอื่นวายแล้ว เห็ดก็ออกส่ำฝนเนาะพี่น้องค่ะ ฝนออกมา ฝนตกหนักๆ มาสามมื้อต่อเนื่อง ดินเลยซุ่ม เห็ดก็ออก บัดนี้ก็หายไปเลย หายไปเลย ฝนก็รินมาเมื่อวานนี้น้อยหนึ่งก็เลยขึ้นภู เว้นไปหนึ่งวันไม่ขึ้นภูเลย ไปสามเขาเซ้ยพี่น้อง เกือบบ่มา เบิ่งเห็ดตะไคร้ดอกนี้พี่น้อง สวยมากเลย เฮ้ย เห็ดตะไคร้ดอกนี้งามพี่น้อง อ้อมโพนอยู่ อ้อมโพนอยู่มื้อนี้ ดอกตูมค่ะ ดอกตูม ดอกตูม โอ้ย หมานหมานห่วย ว่าแต่แม่นสิบ่ได้แล้วเด้มื้อนี้ ย่างไปเห็ดคือเซาออกแล้ว เห็ดรวมๆ เห็ดทั่วไปเซาออกแม่พี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง น่าจะออกตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานยายจิ๋วไม่ได้มานะคะ ว้า เอาไปกองไว้ก่อน มานับเห็ดหมู่นี่ใส่ตากันพี่น้อง ถือว่าหมานได้มื้อนี้ ถือว่าหมาน โอ้ย ออกหมู่บ้านนี่ก็มี เอาหนึ่งดอก สอง สาม สี่ ออกหมู่บ้านก็เริ่มเก่าจักหน่อย ห้าดอก หก เจ็ด แปด เก้า เห็ดหมู่เดียวพี่น้อง เห็ดตะไคร้หมู่เดียว 10 11 12 13 14 อันนี้น่าจะออกหมู่บ้านเนาะ ยายจิ๋วบ่ได้มา เริ่มเช้าแล้ว แต่ยายจิ๋วจะไปตำแจ่วจ้า 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ดอกค่ะเพื่อนๆ 26 ดอกสำหรับหมู่นี่เนาะ โอ้ย นึกว่าสิบ่ได้เห็ด แต่เห็ดตะไคร้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋วหมานเห็ดตะไคร้จ้า เอ้า เคลียร์ไปเคลียร์มา ได้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดตะไคร้หมู่นี่ 27 ดอกพี่น้องเอ้ย บ่มามื้อนี้เน่าถิ่มแท้